สวัสดีค่ะเก๋นะคะ วันนี้นะคะเก๋ก็มีวิธีนะคะที่จะทำให้ทุกคนนะคะลองเอาไปใช้นะคะ กับการที่จะหยุดกังวลนะคะ ว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับเราใช่ไหมคะว่าการที่เรากังวลว่าคนอื่นเขาคิดยังไงกับเรานะคะทำให้เราก่อเกิดความกลัว ความกลัวเนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้เราบางทีนะคะ ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านในช่วงของ tough life หรือช่วงปัญหาของชีวิตได้นะคะ ตอนนี้นะคะลองมาคิดกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับข้อแรกนะคะ นั่นก็คือว่าห้ามกังวล ห้ามคิด ห้ามเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้น อันดับแรกต้องมาเริ่มจากที่ตัวเราก่อนนะคะ เก๋อยากให้ทุกคนคิดนะคะว่าทุกคนมี uniqueness หรือว่ามีความเป็นตัวของตัวเอง มีความสวยงาม แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนั่นเองค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าทุกคนนะคะเป็นเหมือนกันหมด ความสวยงามมันก็จะไม่เหลืออะไรเลย สีดำก็จะสีดำหมด ทุกคนว่าอันนี้สวย ความชอบความแตกต่างความหลากหลาย มันก็จะไม่มี ฉะนั้นนะคะ มั่นใจในสิ่งที่ตัวเราเป็นนะคะ อย่าให้เอาความคิดของคนอื่นนะคะ มาตัดสินใจ หรือว่ามาตัดสินว่าเราดีไม่ดียังไง เพราะเก๋เชื่อว่าทุกคนนะคะ มีข้อดีของตัวเองอยู่แล้วค่ะ หามันให้เจอนะคะ และเราจะผ่านปัญหายากๆออกไปได้นะคะ และข้อที่2นั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรามีปัญหายากๆเข้ามานะคะ อย่าเอาความคิดของคนอื่นเข้ามาร่วมในการตัดสิน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คนอื่นเราเอาความคิดของคนนู้นคนนี้เนี่ยค่ะ เข้ามาร่วมตัดสินในการใช้ชีวิตของเรา หรือว่าการใช้ชีวิตว่าเอ้ยอันนี้เราดีไม่ดีเราควรเสียใจเราควรจะทำอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินตามความคิดของคนอื่น และผลกระทบเนี่ยผลลัพธ์มันออกมาเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม คนเหล่านั้นเขาไม่ได้เข้ามารับผิดชอบในสิ่งในชีวิตของเรา คนที่จะรับผิดชอบในชีวิตของเราได้ก็คือตัวเราเอง ฉะนั้นนะคะ แค่เอาความคิดของคนอื่นนะคะ มาเป็นองค์ประกอบในการตัดสินก็พอนะคะ แต่ว่าการตัดสินใจหลักๆ แล้วนะคะ เก๋ก็ยังอยากให้เป็นตัวเรานั่นเอง ความรู้สึกของเรานะคะ หรือว่าเซนส์ของเราในการตัดสินใจในการใช้ชีวิต เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นก็คือข้อที่ 3 ค่ะ มันคือการตัดสินใจจากตัวเราเอง และมันก็คือบทเรียนของเรา บทเรียนชีวิตที่ทำให้เรามีชีวิตอย่างทุกวันนี้ และเราก็จะรู้ว่าก้าวถัดไปที่เราจะมีความสุขกับตัวเราเอง นี้จะเป็นยังไงนะคะ ฉะนั้นนะคะ happy กับสิ่งที่ตัวเองเป็นให้มากที่สุดอันดับแรกนะคะ รักตัวเองให้เป็น รู้ให้ได้ว่าข้อดีของเราเป็นยังไง ข้อเสียของเราเป็นยังไง ใช้บทเรียนที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ มาเป็นตัวที่บอกเราให้ได้ว่าเราเป็นยังไงนะคะ ส่วนความหวังดีของคนอื่นก็รับฟังเอาไว้ แต่อย่าเอาสิ่งเหล่านั้นนะคะ มาเป็นแกนนำของชีวิตในการดำเนินชีวิตจนเราสูญเสียตัวเราเอง และเราสุดท้ายเราก็จะไม่รู้ว่าตัวเราเป็นใครนะคะ